สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี หลาอุ๋งอิง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล สับเบลอ ป๋องๆแน่เด้อ สวัสดีอีกรอบครับพี่น้องก็มื้อนี้ก็สิมาคุยเรื่องเล่าวเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อกานต์ชัยนะครับพี่น้องที่เป็น ความฮักความแพงของพ่อกานต์ชัยที่ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่มื้อแรกจนมาถึงมื้อนี้ก็สองปีสามปีแล้วครับพี่น้องเข้าสามปีแล้วเข้าสิเข้าปีที่สี่แล้วครับพี่น้องเนาะตามที่เฮาได้ติดตามเบิ่งนี่ก็ พ่อกานต์ชัยนี่เป็นอันดับแรกเลยครับพี่น้องรองจากแอ บอสโจที่ปั่นเนาะนอกจากรองจากบอสโจกับปั่นแล้วก็คือมีละมีเอกกับคือคือมีพ่อกานต์ชัยนี่แหละครับพี่น้องที่ฮักแพงอีหละมาตลอดที่คอยสนับสนุนอีหละที่คอยหาพวงมาไล่ให้อีหละตลอดนี่แหละครับคือคือหยังครับพี่น้องก็คือความฮักของพ่อกานต์ชัยนะครับพี่น้องฮักอีหละโดยที่บ่ได้คิด บ่ได้ อยากได้หยังตอบแทนครับพี่น้องแต่ที่เฮาได้เห็นมื้อนี้คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งได้ไปบ้านพ่อกานต์ชัยนะครับพี่น้องดีใจหลายครับพี่น้องภูมิใจครับพี่น้องภูมิใจกับพ่อกานต์ชัยนะครับพี่น้องที่ ฮักแพงอีหล่ามาตลอดนะครับพี่น้องพอมาถึงมื้อนี้มื้อวันเกิดพ่อกานต์ชัยพอดีครับพี่น้องอีหล่าก็ได้ไปอวยพรนะครับพี่น้องระหว่างที่อีหล่าอยู่บ้านนะครับพี่น้องเนาะอยู่บ้านก็เห็นแล้วก็มีความสุขนํครับพี่น้องเนาะอันแรกก็คือช่วงที่ ไอ้กองยาวมานะโอ้โห บ่น่าเชื่อครับพี่น้องอีหล่าก็ไปม่วนนำกันครับพี่น้องอีหล่าก็ไปม่วนนำกันด้วยความแบบ คึกคักเดี๋ยวเลยความแบบบรรยากาศนะครับพี่น้องบรรยากาศมองนี่มันก็ดีนํนะครับพี่น้องบรรยากาศหน้าบ้านพ่อกานต์ชัยอ่ะมันก็เหมาะเหมาะสมที่แบบว่าที่มี แบบเอาง่ายๆอ่ะมื้อนี้ก็แดดบ่มีนํครับพี่น้องแดดหน่อยนํครับพี่น้องระหว่างที่ไอ้ ไอ้กองยาวมาน่ะโอ้โห ผมเห็นแล้วผมมีความสุขกับอีหล่าครับพี่น้องอีหล่าพ่ออีหล่าล่ำอีหล่าได้ ได้แบบว่าเต็มที่นะครับพี่น้องเต็มที่กับตรงนั้นนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าบ้านพ่อกานต์ชัยนะครับบ้านพ่อที่อีหล่าก็ฮักคือกันครับพี่น้องอีหล่าก็ฮักแพงคือกันไปไสก็อีหล่าก็อยากให้พ่อกานต์ชัยไปนำพ่อกานต์ชัยก็ไปไสก็อยากให้อีหล่าไปนำนั่นแหละครับพี่น้องแต่ทุกอย่างมันก็บ่บ่บ่ลงโตเหมาะสมคือมื้อนี้ครับพี่น้องแต่มื้อนี้มันเป็นมื้อที่เหมาะสมที่สุดก็คือมื้อวันเกิดพ่อกานต์ชัยล่ะครับพี่น้องมื้อวันเกิดพ่อกานต์ชัยแล้วก็พร้อมกับอีหล่าได้มาพร้อมกับในบ้านหลังใหม่ของพ่อกานต์ชัยอีกครับพี่น้องนี่แหละคือคือมันเป็นโอกาสที่เหมาะครับพี่น้องแล้วก็ผมเห็นนี่ล่ะมีความสุขแล้วผมดีใจนำครับพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้องมีความสุขจังใดครับพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้อง
หลงหักเมียเขาท่านบอกก็ยานคนได้ เลยจำต้องเดินเก กว่าเก่า ปัญญาขึ้นหอ เก็บไว้ในใจ อยากเห็นหน้าผัวสิพาไปเร สอน เข้าใจแน่นอนสุดเสือโดบอกกล้าเสียยากเห็นต้นโย
นี่แหละครับพี่น้องที่ผมเห็นเห็นเนี่ยเห็นเห็นอยู่ตลอดนี่แหละคือเห็นอีหล่าได้พรได้ล่ำแล้วก็เฮาก็มีความสุขนำเฮาในนาม เอฟ ซี คนหนึ่งก็ได้เห็นแล้วก็มีความสุขนำครับพี่น้องมีความสุขกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับพี่น้องมีความสุขหลายครับพี่น้องภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะภูมิใจที่ได้มีอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ได้โด่งได้ดังได้มีชื่อเสียงจนได้แบบว่ามีเงินมีทองแม้แต่ เอฟ ซี ก็อยากจะให้อยากสิให้อีหล่าตลอดแล้วก็เห็นมาไล่แล้วก็สิเปิดวงนี่นะหาสิประมาณเกือบห้าแสนแล้วครับพี่น้องเกือบห้าแสนแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องเพราะหยังถึงได้เพราะ เอฟ ซี ฮักแพงนั่นแหละครับพี่น้องถึงได้มาได้มื้อนี้แล้วก็จนมาถึงตอนเย็นเนาะครับพี่น้องเนาะจนมาถึงตอนเย็นก็ถึงเวลาที่เป่าเค้กนะครับพี่น้องเป่าเค้กของพ่อกานต์ชัยเพิ่งเป่าไปมื้อนึงนะครับพี่น้องแล้วก็ผมไปเห็นพ่อกานต์ชัยเว้าทุกอย่างเนี่ย อบอุ่นครับพี่น้อง อบอุ่นแล้วก็มีความสุขนะครับพี่น้องแห่งเห็นอีหล่า โอบกอด ไอ้บอมแบมเอ้ยพ่อกานต์ชัยเอ้ยน้องเดียเอ้ยสิเนาะพี่น้องเนาะโอ้มันให้เราพร้อมกับอีหล่าห้องเพลงหอบขวัญมาหลังฮ้านเนี่ยครับพี่น้องพร้อมกับอีหล่าห้องเพลงเพลงนี้ไปนำนี่ เห็นแล้วแบบมีความสุขครับพี่น้องแบบถึงกับสะอื้นนะครับพี่น้องถึงกับสิมีน้ำตาครับพี่น้องดีใจหลายถึงขั้นกับว่าน้ำตาสิออกครับพี่น้องเพราะความดีใจความฮักความแพงของเฮานะครับพี่น้องที่เฮาฮักแห่งเฮาเห็นแบบนี้นะครับพี่น้องแล้วก็ช่วงที่อีหล่าเอา ของขวัญเนาะเป็นทองให้ พ่อกานต์ชัยอ่ะลงท้ายด้วยหยอกๆครับพี่น้องหยอกๆหรืออีหลีอันนี้ต้องคอยเบิ่งครับพี่น้องอีหล่าก็คือทำนองว่าเป็นทีแล้วก็ไอ้พ่อกานต์ชัยก็สิบอกว่าพร้อมมอบให้อีหล่าเลยครับพี่น้องพร้อมมอบให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเลยครับพี่น้องอันนี้มันก็อาจจะเป็นหยอกหรือจริงๆล่ะเฮาต้องติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้องอย่าเพิ่งไปคิดอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าสิให้อีหลีหรือบ่อีหลีอันนี้มัน ผมเชื่อว่าคัน อีหล่าไปอยู่เนี่ยพ่อกานต์ชัยเนี่ยให้เต็มที่แล้วครับพี่น้องให้เต็มที่เพราะว่าพ่อกานต์ชัยเนี่ยฮักอยู่แล้วถึงจังใดพ่อกานต์ชัยก็ฮักแพงตลอดอยู่แล้วครับพี่น้องผมเชื่อว่า มีคำว่าสิให้มันเป็นมันง่ายเกินครับพี่น้องที่ที่พ่อกานต์ชัยสิให้อีหล่านะเพราะว่าพ่อกานต์ชัยก็บ่มีลูกมีหลานก็อาจสิแบ่งให้หลานแบ่งให้ได้แล้วก็สิให้อีหล่าก็คือว่าเว้าง่ายๆรับอีหล่าเป็นลูก เต็มโตนะครับพี่น้องคือในความรู้สึกของที่เฮาเห็นนะว่า พ่อกานต์ชัยเนี่ยรับอีหล่าเป็นลูกเลยครับพี่น้องรับอีหล่าเป็นลูกเลยครับพี่น้องจังได้ก็ตามครับเฮาต้องติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้สิ้นสุดแค่นี้มันยังเป็นเวลาไปอีกยาวครับพี่น้องจังใดก็ ขออวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบำรุงบันดาล สิ่งดีๆให้แก่พ่อกานต์ชัย ให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ให้ฮักอีหละไปแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ได้มีได้อยู่กับอีหละแบบนี้ตลอดไปให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดไปมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามที่มาเบิ่งมาแย่งขอบคุณครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณ ลูกสาวนะครับ ขอบคุณแม่หน่อยขอบคุณแม่กาโม
ตบมือครับตบมือ
ขอบคุณพ่ออาชิตะขอบคุณทุกๆคนเลยที่ให้กำลังใจในวันนี้ ถ้าไม่มีอุ๋งอิง ถ้าไม่มีบอสโจ ถ้าไม่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณมากมายนะครับ สองปีกลัวที่หัวจักลูกสาว ไม่ว่าจะรวยหรือจนครับ ลูกสาวก็ยังเป็น อุ๋งอิงคนเดิมคือเก่าอะไรฮะ เดี๋ยว อะไรไม่หน่อย อะไร
อ้าวอ้าว อย่าให้อย่าให้เด้อ
ว้าว ได้หนึ่งซอง
บอแมนบอแมน
โอ้ ตัวเฮาคือคือ ปาด ขนลุก ก่อนก่อนที่จะคล้องนะครับ จะพูดว่าอุ้งอิง คือลูกสาวอีกคน ไม่ว่ามันสิรวยหรือมันสิจน ก็เป็น คนที่ผมรักที่สุดอีกคนหนึ่งนะครับผม ไม่ว่าอุ้งอิงจะมีมาลัยหรือไม่มีมาลัยผมพร้อม เอฟ ซี พลังเงียบพร้อม support เปิดวงปิดวงให้ตลอดกาลครับผม อ่ะ
ไปเลยไปเลย
ปาดขนลุกมาก ไม่หน่อยจะตัวข่อยดีดีเนาะวันนี้วันนี้ดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่สุดนะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับนอกจากคำว่า ฮักและกะความจริงใจให้กัน อุ้งอิงมีเงินเยอะมาก แต่ว่า นั่งมองมีเงินจากบาทคือเก่า